พบรวมพลคนบันเทิงครั้งยิ่งใหญ่ ตื่นตากับมหกรรมลูกทุ่งไทย ตื่นใจลุ้นโชคใหญ่เกมสอยดาว สนุกสุดมันกับรายการยอดฮิต ใกล้ชิดดารายอดนิยม ชมสุดยอดโชว์ มากโขสินค้าราคาถูก และทุกความอร่อยที่สรรมาเพื่อคุณ งานเดียวที่ให้คุณได้ทั้งหมด 50 ปีกันตนา วันแห่งผู้นำความบันเทิง เที่ยงวันยันเที่ยงคืน 9 ธันวาคมนี้ที่สวนอัมพรเข้าชมฟรี
ช่อง 7 สี ทีวีเพื่อคุณ
ช่วงนี้ชมละครชุดสี่ยอดกุมาร จบแล้วชมรายการคู่หูคู่บ้านต่อกันด้วยรายการหนูน้อยสมองใสสุขภาพดีค่ะ
อร่อย
นี่แกงจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ
อร่อย
ผัดผักรวมมิตรค่ะ
อร่อยอร่อย
จานนี้หรือว่าจานนี้คะ
ไม่ใช่ อร่อยแปลว่า มีรสดี เข้าใจไหม
อ๋อเขาบอกว่าอะไรอะไรเนี่ยมันก็อร่อย
อร่อยอร่อยก็อร่อย
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
กัดลูกฉันเหรอ นี่เหลืองเชลไร้กำจัดยุงรัศมีสเปรย์วงกว้างฤทธิ์แรง
เหลืองเชลไรสยบยุงร้ายตายไม่มีฝืน
ไม่ตัด มาให้ตัดผมซะดีๆ
ตัดก็ได้ อร่อยติดหนึบ นมเปรี้ยวพร้อมดื่มไอวี่
เป็นลม แมลงกัดต่อย ทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว มีตัวยาเมนทุสซาลิไซเลตการบูนเมนทรัลน้ำมันยูคาลิปตัส
หล่อมากเลยค่ะ
น้องๆไม่ต้องแรงขนาดนี้ก็ได้
อิจฉาละสิ
เดนทีนดีกว่านะ อะไรอะไรจะได้สะอาดขึ้น
บ๊ายบาย
วายกัน
เดนทีนยิ้มสวยไม่มีส่วนเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวครับ ชีวิตไม่เป็นสับปะรด ลองนี่สิพันสับปะรดใหม่จากแฟนต้า
เจ็บไหมคะ
ใครว่าชีวิตไม่เป็นสับปะรด
มามีโคโค่หลับปุ๋ยถึงเช้าแน่ ซึมซับก็เยอะ ว้าวแผ่นนั้นนกก็โปร่งเหมือนผ้าฝ้าย หายใจเอาไอร้อนออกเยอะเลย ไม่มีอับชื้นแน่ครับ
ออดาสคัลเลอร์เปลี่ยนสีผม ผสมโปรตีนธรรมชาติไม่ทำลายเส้นผม ผมนุ่มสลวยติดทนนาน ออดาสคัลเลอร์
ไทโอโมเล่ โอเล่โอเล่ สีสุดๆโอเล่ที่สุดของสี
แม่เนี่ย รู้ใจพ่อจริง ๆ เลือกแฟซ่าโรสแมรี่ซะด้วย
ขจัดรังแค ลดอาการคันศีรษะแฟซ่าใหม่โรสแมรี่สูตรขจัดรังแค
มาอีกแล้วครับท่านแดกคุลาตอบกับสติกเกอร์มหัศจรรย์ติดมันทุกที่ติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกถึง 31 ธันวาคมนี้ ปาร์ตี้อร่อยจนเกือบหยุดไม่ได้
ไม่รักได้ไงเนี่ย แต่คนนี้หล่อกว่า
ทำไงก็ได้ถ้ามีแฟนอย่างเงี้ย
ฉันก็มีสิทธินะ ถ้าฟันขาวเหมือนเชอรี่ แต่ลองทุกอย่างแล้วนะ
เฮ้เชอรี่บอกเคล็ดลับหน่อยสิ
ขาวชนะใจเนี่ยเหรอ ต้องดาลี่ Fresh and Bright ด้วยสูตรพิเศษ ALO ช่วยขจัดคราบทำให้ฟันขาวยิ่งขึ้น ยิ้มทีไรไม่เคยพลาด
สดชื่นจริงๆ
ขาวขึ้นแล้วล่ะ เฮ้เข้ามาแล้ว
ดาลี่ Fresh and Bright ยิ้มขาวยิ้มใสชนะใจทุกเวลา
อยากได้ก็ไปแลกซะ นาฬิกาโฟโมสแค่ 199 บาท หมดเขต 31 มกราคม 2545
ไม่อยากเชื่อเลย ผมลีบแบนกลับมีชีวิตใหม่ได้
ใหม่แพนทีนสูตรผมหนานุ่ม มี Volumizing Pro วิตามิน B5 ให้ผมลีบแบน กลับมีสปริง รู้สึกยืดหยุ่นขึ้นทันทีถึง2 เท่า
นี่เพราะฉันเดิน หรือผมที่มีสปริงกันแน่
แพนทีนสูตรผมหนานุ่ม ประกายสุขภาพผมกำเนิดใหม่
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
ป๋าโถถึงกับอึ้งไปเลย โค้งสุดท้าย ฟิลิปแจกทองหนักรวมตั้ง 500 บาท แค่เขียนชื่อที่อยู่ลงบนฉลากหลอดหอมและหลอดประหยัดไฟฟิลิป ส่งมาที่ตู้ปน45 กรุงเทพ10901 ก่อน 20 ธันวาคมนี้ ใครหัวใสมาเอาทองไป
มีบ้างที่ไม่สบายแต่ก็วางใจครับ ซาร่าพาราเซตามอล ลดไข้ บรรเทาปวด ตัวยามาลิงครอตสหรัฐอเมริกา
ซาร่า ชนิดน้ำสำหรับเด็ก
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ ซาร่า
ผู้ชายวัยงานเวลางานต้องไหวหวังได้มีสุขใจยามบั้นปลายชีวิต หัวใจใส่เกียร์ขยันลุยถึงไหนถึงกันแม้จะไกลเกินคิด ด้วยหัวใจหวังว่ามีเธอผูกโบ ด้วยหัวใจหวังว่ามีเธอผูกโบ เป็นรางวัลแสนโกไว้เดินโชว์
กาแฟกระป๋องเทอร์โบรสเข้มอร่อยถึงไหนถึงแก่นดื่มซะ
คุณผู้ชมครับ อยากชิมบะหมี่หมูสับต้มยำฝีมือผมไหมง่ายง่ายๆนี่ไงครับ ผมทั้งคิดทั้งค้นทั้งชิม ไวๆรสหมูสับต้มยำ
มีไวๆซองนี้ เหมือนมีหมึกแดงมาทำให้กิน
เกรดเนเจอร์สร้างความหอมสดชื่นในบ้าน เหมือนได้ดอกไม้ช่อใหม่ทุกวัน
สดชื่น 75 วัน สดชื่นไม่มีวันจางเกรดเนเจอร์
มอบหนึ่งหอมฟรีถึง 31 ธันวาคมนี้จากเกรดเนเจอร์ส
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตกใจ พบกับผมตัวจริงเสียงจริงคุณภาพระดับโลกนะครับ มีแต่คนนิยมชมชอบผม ใครๆก็ลอกเลียนแบบผมนะเซ่พวกนั้นนะของปลอม ถ้าใครคิดว่าตัวเองเจ๋งนะ มาเจอกันหน่อย
โปรดระวังของเลียนแบบหลอกลวง ของแท้ต้องแอโรไลเนอร์ มาตรฐานระดับโลก รับประกัน เจ้าของสิทธิบัตรระบบติดตั้งแบบไม่เจาะกระบะ และยืนยันความนิยมใน 26 ประเทศแอโรไลเนอร์คุณภาพระดับโลกตัวจริง
ตัวจริงหว่าก็ไม่บอก
นมผงปรุงแต่งรสน้ำผึ้งตราหมีพรีไบโอวัน มีประโยชน์จากน้ำผึ้ง คุณแม่ทั่วไทยไว้วางใจ ตราหมีพรีไบโอวันรสน้ำผึ้งจากเนสเล่จึงมียอดขายสูงติดอันดับในเมืองไทย
เพราะเป็นแม่ เพื่อลูกน้อยยิ่งมั่นใจเป็นสองเท่าย่อมดีกว่า Pampers Baby Dry ล้ำหน้าด้วย Double Dry System ปกป้องให้ลูกหลับสนิทตลอดคืน ด้วยเดอร์มาครีมเคลือบผิวจากความเปียกชื้น Lock Away Core ปิดกั้นอีกชั้นไม่ให้สัมผัสผิวลูก แห้งสองชั้นที่ผ้าและผิวทั้งคืน ตื่นรับวันใหม่อย่างสดใส Pampers Baby Dry แห้งสองชั้นมั่นใจสองเท่า
ไป ไว้ใช้ที่ 7-Eleven นะจ๊ะ ทุก 30 บาท รับสแตมป์ใช้แทนเงินสด สแตมป์เงินมูลค่า 1 บาท พิเศษเฉพาะวันพุธรับสแตมป์ทองมูลค่า 2 บาท หรือสะสมแลกของรางวัล วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2545
ถอดแล้ว
เคยเห็นไหมไม่เคย อยากเห็นเมืองไทยในมุมที่ไม่เคยเห็น อ่านเที่ยวไปในไทยกว้างโดยคุณปองพลอดิเรกสารเพียง 99 บาทที่ปั๊มปตท
ติดได้ติดดีติดทั้งวัน
เจ้านายคะ
รถติดอาจไม่เข้าท่า แต่ถ้ามียูโรคัสตาร์ดเค้กติดตัวแล้วก็ คุณอร่อยติดใจได้ทุกที่ทุกเวลายูโรคัสตาร์ดเค้กและยูโรสตรอเบอรี่เค้กอร่อยไม่เลือกที่
บำรุง ปรับผิวขาวขณะคุณหลับ ใหม่ Revitalizing White Moisture มี Night White Treatment ปรับผิวขาว2เท่า มากกว่าใช้ UV ครีมอย่างเดียว เข้าใกล้ความขาวสมบูรณ์แบบ Olay Revitalizing White Moisture ราคาใหม่เป็นเจ้าของง่ายขึ้น
เมื่อความซ่าของโซดาเจอความเปรี้ยวของน้ำมะนาวแท้ๆอะไรก็หยุดไม่ได้ ชเวปส์มะนาวโซดา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อมแฮกเสียงดีใสสบายคอ
ถึงจะโดนแดดเลียมานานขนาดนี้ ด้วยระบบเคลือบสีพิเศษ2ชั้นทำให้กระเบื้องลอนคู่สีตราช้างสวยสดทนนานนับ10 ปี
Coffee Planet สวัสดีค่ะ เราเอสเปรสโซ่หรือคาปูชิโน่ดีคะ
ขอมอคโคน่าครับ
มอคค่าเหรอคะ
มอคโคน่าครับ
เอ๊ะ หรือว่า Brazilian Mocha หรือ Mexican Frappuccino
มอคโคน่าครับ มอคโคน่าครับ
จริงจังกับเรื่องกาแฟอย่างเนี้ยยังไงก็ต้องมอคโคน่า
ซิตราไวท์อุดมด้วย fruit essence ช่วยให้ผิวขาว เนียนสวย มั่นใจทุกท่วงท่าซิตราไวท์ Beauty Lotion
ไดยาโมโตะมีดียังไงเหรอครับถ้วยกลมใหม่ใหญ่กว่าเดิม ถึงรสผลไม้ไดยาโมโตะขนมเยลลี่ผสมบุกผงและน้ำผลไม้ อร่อย มีประโยชน์ อร่อยด้วยไดยาโมโตะขนมเยลลี่ถ้วยกลมใหญ่ อร่อยจัง
มอบความรู้สึกดีๆที่ไม่เหมือนใครแม้ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งสุขใจ
นมสดตราหมีนมดีๆที่ไม่เหมือนใคร
คืนนั้นงานเลี้ยงบุฟเฟ่ครับอาหารอร่อยเพียบเลยเผลอตัวกินไปซะตั้งเยอะจนท้องเนี่ยแน่นอึดอัด แถมน้องแหม่มยังมาชวนผมเต้นรำอีก โอกาสอย่างเงี้ยไม่พลาด
อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
คนเก่งฟันแข็งแรงแล้วกล้าแสดงออกด้านใดบ้างเขียนคำตอบหลังกล่องเปล่ายาสีฟันเด็กโคโดโมะชิงรางวัลมากกว่า 900,000 บาท
คอมพิวเตอร์ PlayStation รถไฟชินคันเซ็น
ส่งมาที่บริษัทไลออนวันนี้ถึง 31 มกราคม 2545
เจ๊เอากีวีแอปเปิลบาทหนึ่งได้ไหม
บักหนึ่งสองอย่าง หรือเปรี้ยว
กีวีแอปเปิลบาทหนึ่งได้ไหม
ฮอลกีวีแอปเปิลใหม่ เจ๊เขายังไม่รู้จัก
อาชีพที่ต้องยืนตลอดวันเสี่ยงต่อหลอดเลือดขอดอักเสบ นวดฮีรูดอยเพื่อบรรเทาอาการหลอดเลือดขอดอักเสบและทำให้รอยแผลเป็นที่แข็งนุ่มลงฮีรูดอยบรรเทาอาการหลอดเลือดขอดอักเสบและทำให้รอยแผลเป็นที่แข็งนุ่มลงได้ฮีรูดอย
รูขุมขนกว้างกระชับขึ้นได้จริงแค่นวด
นวดต่อหน้าให้ใช่ไหม
นี่แหละที่ทำให้หน้าไม่มัน รูขุมขนกระชับขึ้นได้ ผิวก็ละเอียดขึ้นด้วย
เดี๋ยวเจอกันนะ
ครีมนวดล้างหน้า Biore Oil Control
Biore.